สวัสดีค่ะอันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ แล้วก็ตี้อาร์ตค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
วันนี้มาพบกับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำกับ
ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็พามาดูที่ดิน
ก็
ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ราคา สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถมาดูที่ดินจริงๆได้นะคะ วันนี้เราก็จะพามาหาหมุดแล้วก็ปักหลักหมุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ วัดเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มวัดจากดึงแนวจากเสานู้นดึงเสานี้ก่อนนะครับเดี๋ยว
โอเค
ประมาณไหนเอาปักไปก่อนนะประมาณไหน
สิบเมตร
สิบเมตรประมาณไหนอะ
กึ่งกลางอ่ะ
อ่ะไปไปไหนไปกลางเสาแม่มันเอ้ยคนถือกล้องมาทางนี้เดี๋ยวมามามาจิ้มจุดให้หน่อย
แม่เหรอ <laughs> แม่เอาดิ
เจ๊เจ๊ครับเจ๊
อาร์ตี้เรียกแม่ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวจับนี่ไว้นะ
อืม
ต่อสิบสิบอยู่ตรงไหนเอาอ่ะอยู่ตรงเนี้ยกลางนี่นะ
โอเคโอเค
โอเค
ที่ดินสวยนะคะ ติดถนนสองด้านเหมือนแปลงนู้นราคาแปลงนู้นห้าสิบสองวาแปลงนี้ห้าสิบเอ็ดวานะคะราคาเท่ากันแต่แปลงนี้จะอยู่ต้นซอยมากกว่าใกล้บ้านคนมากกว่านะคะ
ยัง อันนี้ยี่สิบเป๊ะ
ไม่
ทางหนูนะ
มีไฟปะวะ
ไม่มีหนึ่ง
ฮะ
โอเค
นี่สิบจุดเลยใช่ไหม
สิบสิบ
จุดแล้วจับไปนะเออจับไปดิ
รู้รู้รู้มองอยู่เนี่ยแนวล้มมาแหละ
ตรงไหน ตรงไหนครับ
ตรงนั้นแหละปลายจอบเลยปลายเสียมเลย
ตรงนี้เลยนะ
เออ
ครับเราก็ทำการขุดบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
คิดว่าตากล้องเปิ้ลจะพาเจอไหมคะ เดี๋ยวก็รู้นะคะ ว่าจะแม่นไม่แม่นนะคะ
เฮ้ย
ชัวร์แค่ไหน
เสียงอะไรครับแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่แล้วต้องปักไหน
เอาทางนี้เอามันจะพอไหม
อืม
พอไหมเนี่ยดึงมาตรงนี้พอเอาสิ
เนี่ยที่เนี่ยตรงอะ
นะตรงเสาแล้ว
เอานะ
เอาเลย เอาเปลือง อยู่ใกล้ขน พอละ
โอเค ไป ไปต่อ
อ่ะครับ เนี่ย
ต่อหมดนู้นค่ะ
อ่ะสี่บ้างสี่สี่มาด้วยสี่ อะไร
อืม
เป็นที่ไหนเนี่ย อ่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวที่พี่อาร์ตอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึงลูก ดูโฉนดด้วยมีทางไหนเอียงเปล่า
ไม่ยัง
เห็นไหม
หาค่าขนม
บริเวณนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้แปลง ห้าสิบสอง วานะคะ เว้นระยะกันประมาณ หก ล็อกนะคะ แต่ว่าอยู่บริเวณเดียวกัน ถนนเส้นเดียวกันนะคะ ติดถนนสองด้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ
ก็ขุดกรท่อดิ
บริเวณนี้นะคะ มีบ้านนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเดินให้ดูนะคะ ระหว่างที่แอดมินอาร์ตกำลังค้นหมุดนะคะ นี่ถนนนะคะ จริงๆแล้วต้นสนเนี่ย อยู่บนถนนเลยนะเนี่ย แต่เสียดายนะคะ กว่าจะโตก็เลยเออ หยวนๆนะคะ <laughs> นี่เดินมาให้ดูนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ มีเพื่อนบ้านนะ เป็นถนนแยกนะคะ สองเส้น ฝั่งนี้ก็จะมีสภากาชาดนะคะ มีบ้านนะคะ บ้านเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งนี้นะคะ สีเขียวเนี่ย นี่ไถเตียนหมดแล้วนะคะ นี่เรารื้อป่านะคะรื้อป่าก็เอามารวมกองเดี๋ยวจะจุดไฟนะคะ จุดให้พ้นจากตรงที่มีสะมีสายไฟนะคะ น้ำไฟถึงนะคะ น้ำไฟมีแล้ว เจอไหม เจอแล้ว โอเค เจอนะคะ ปักหลักได้ค่ะ มีไม้เปล่า พ่นสีค่ะ แปลงนี้ ห้าสิบเอ็ด ตารางวา โฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมซื้อขายนะคะ แล้วก็ ราคา สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ น้ำไฟพร้อมแล้ว มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เปลี่ยว ถ้าใครมีเงินนะคะ มาจับจองนะคะ เพื่อการลงทุนก็ได้นะคะ หรือว่า จะทำบ้านพักอาศัยก็ได้ บ้านพักตากอากาศ หรือเกษียณก็จะมาใช้ชีวิตอยู่บ้านปลายชีวิตที่นี่ก็ได้นะคะ นี่เราใช้รถแมคโครนะคะ ที่มีผ่านหน้านะคะ ไถเกลี่ยพื้นที่ให้นะคะ ถ้ารถไถไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเป็นป่าแบบเนี้ย หนามจะใหญ่นะคะ เดี๋ยวพอเราเคลียร์พื้นที่เคลียร์ตรงเนี้ยเผานะคะ จุดไฟเผาเนี้ย เดี๋ยวมันจะโล่งเตียนนะคะ ที่ก็สวยนะคะ ต้องรอให้เขาแห้งก่อน แล้วเดี๋ยวจุดจุดไฟให้นะคะ ไม่ทันแต่แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อก่อนแล้ว เพราะที่มันถูกนะคะ ชะอำหาราคานี้เราอยู่ใกล้หาดนะคะ สามกิโลเอง แล้วก็เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ โฉนดลอยด้วยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ถนนอีกหนึ่งเส้นนะคะ เจอแล้วนะคะหมุด ในท่ออะ อ๋อท่ออยู่ตรงนี้
ท่อระบายน้ำครับ
ท่อระบายน้ำค่ะ
นี่ครับหมด
อ๋อหมด โอเค อ่ะ
คือเดี๋ยวก็ต้องวัดกลางหมุดเนี่ย
อืม
ขึ้นไปนู้นสิบเมตร
โอเค ปักก่อนอ่ะ ต้องตามไปถ่ายภาพนิ่งนะคะ เพื่อลงประกาศขายนะคะ ใครมาไวก็ได้นะคะ มาช้าก็อดนะคะ ที่ถูกๆนะคะ แปลงเล็กๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกันสองล็อกนะคะ ซีกนี้นะคะ ถนนนี้นะคะ ถนนกว้างแปดเมตรนะคะ แต่มีต้นไม้ที่ว่าเขามาขึ้นแบบเหลื่อมๆถนนนะคะ นิดหน่อยนะคะ เนี่ยเลี้ยวมาจาก อ่ะสวยมากเลยค่ะลูก
น้ำตาล น้ำตาล
<laughs> ถนนเนี้ยแยกมานะคะ เดี๋ยวถ้าว่าเอากองหญ้าตรงเนี้ยออกค่ะ กองต้น อ่า ป่าน้ำโอยเนี่ยออกนะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปร่างนะคะ ของถนนนะคะ ที่แยกเข้ามานะคะ สองเส้น จากที่วัวยืนนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวซูมนะคะ เห็นไหม วัวนี้เดี๋ยวเขาจะย้ายไปอยู่ตรงซี่ตรงนู้นทางทางท้ายของหมู่บ้านทางนู้นนะคะ ตรงนู้นแหละ อันนี้ป่านะคะ ที่ว่าเราทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่กัน ได้แล้ว นี่เราใช้แมคโครสองตัวแล้วนะคะ สอง สองคันรถเลยนะคะ เพื่อเคลียร์พื้นที่นะคะ เกินนะ เหมือนจะเกิน
เอากดไว้
ลดแล้ว ดินดีใช่ไหมคะ มีไส้เดือนด้วย อืม
ไปข้างล่างอยู่
ฮะ
ตายจะผ่านเลย
ร้อน
อืม เริ่มเลย
วันนี้มันอึดๆยังไงไม่รู้
ครับทีนี้ก็
อืม ทีนี้ก็
เราก็ทำการวัดทางนี้สิบนะครับ
ค่ะ
ทางหน้านู้นสิบ
ค่ะ
แล้วก็ดึงไปทางนี้ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์นะครับ
อ่ะ
ตามมา เร็ว
มานี่ลูก ดึงไปนู่น
นี่เร็ว แม่ครับ ยังไม่หมด
เอ๋
ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ลูก ต้องออกอีกเหรอ มันยี่สิบอยู่นี่นะ
อยู่นี่
วิ่งผ่านเสา
ฮะ
เสานะ
ไม่อะ
ให้ให้เหลงตรงเสาลูก เหลงตรงเสา
ข้อมเสา
นี่ครับ เขาทำงานกันนะครับ <laughs>
ตรงไหนเนาะ ย้อนใช่ไหม เดี๋ยวลูกตาลจะเชือกเชือกเชือกเอาออกไปเลยดิ เอาออกไปดิเกะกะ อ่ะเจอแล้วเนาะ ปั๊มดินให้นิ่มไป ยิบไป เจ๊ว่ามาถึงนี่ไหม มันมีเฉียงไหม
ไม่เฉียงนะ น้องว่าไม่เฉียงนะ
เป๊ะเลยสี่เหลี่ยมเป๊ะ
เออ แต่ทำไมมันมาที่นี่ล่ะ
ฮะ
อ๋อ แต่แหนมอยู่นี่ได้นะ
ถนนเส้นนี้แค่เจ็ดเมตร
เออ
ไม่ถึงแปด
ไม่ไหว แดง
อันนู้นมีหลักมีหลักเยอะ สองหลักนะ
ใช่แล้ว เสียงกึกกึกกึกเลย นั่นน่ะ
อะไรหินนะ นี่หินนะ โป๊กเลย
เจอแล้วค่ะ
นะ
เจอค่ะ
อืม
<laughs> หลอกกันเอง
อ้าว ไหนอะ
นี่
นั่นไง
หินแตก
หลักจะอยู่ตรงนี้
หลักแตกยังไง มันแตก
ฮะ อะไรของหนูวะ
มันแตก
นี่มันรักปูน รักสี่เหลี่ยม
ก็แตกไง
อันนี้จะปักไหนรักจะอยู่นอกนี่
มาเสียมมีไม่ใช่เสียมนะ
หรือว่าอยู่ไหนวะอยู่นอกวะ เมื่อกี้อันนูนอยู่นอกนะ หิน
เป๊ะเลย
ไม่อยู่ข้างมั้ง
ก็ปักไหนซะก็จบ เจอแล้วอ่ะ
เนี่ยมุดตัวนี้
อืม เห็นไหมลองปักไหน เจอแล้วค่ะ
เข้าปักข้างนอกว่ะ นอกนนนะ
ก็โอเค อาจจะดูตรงนั้นก็ได้ นอกหนุนเลย นี่อาจจะไปปักหมุดข้างไหน
โอ้
มันก็
นี่
มีมีเลขด้วย
นี่นี่นี่
มีเลขห้ามใช้ของแข็ง ของออนนี่ หรือไม่เราก็ไม่ต้องยุ่งมันเราก็ปัก
อืม
ปักหลักเลยดีฟ้า
เลขยังอยู่นะคะ
เนี่ย
เลขมันอยู่
เราก็จะไปยุ่งมันไม่ได้นะคะ จริงเขาต้องใช้น้ำล้าง ถ้า
ยุ่งมัน
นั่นๆน่ะ เขาต้องใช้น้ำแล้ว
ตรงนี้ได้ไหม
ราดนะคะ ดูเลข
เลขศูนย์
ก็คือนะเมื่อกี้นี้น้ำตาลบอกว่า ยี่สิบฟา
อืม เป๊ะ
สี่ศูนย์
เก่งเก่ง
มันไปตกที่ ตรงนี้
อืม
ใช่ไหม
ก็เห็นไหมเขาใช้ เขตนอก ไอ้เสาเสามัน
ถ้าถนนนะเขตนอกไปปักของเพื่อนเขาเลยนะเนี่ยถ้าว่ามีมีเจ้าของอะ
อืม
มาปักในเขตเรา
นี่คือโครงการสามสิบปีที่แล้วนะคะ
คือว่ามันไม่ถึงสี่ศูนย์หรอก
ก็เราอาจจะพลาดเองก็ได้เนี่ยช่างเขาคงไม่พลาดหรอก
เราไม่ผ่าน
เราไม่พลาด
เราคูณคูณเป๊ะเลย
แต่ช่างพลาด
ช่างผ่าน
อืม
มาถนนเนี่ยยับขยับไปเถอะ
โทษช่างอีก
ไม่มีใครว่าอะไรหรอกจะมาถึงปักหลักนอกไง
อืม
เพราะว่าถนนเป็นไรไหม
เดี๋ยวคุณอาร์ตจะโดนนะคะ จะโดนนะคะ
โดนเรื่องอะไรครับ
อะไรนะข้อหาอะไรนะ
คุณอาจจะไปว่าช่างค่ะ
ว่าเจ้าพนักงานอ่ะ
นี่นี่ลายถนนครับ ลายถนนครับ
โอเค เอาปักหลักหาหลักมาปักเลย
อันนี้นะครับ
เอาแล้วค่ะ ครบแล้วนะคะ สี่หมุดนะคะ
พ่นพนักงานพ่นทางฝั่งไหนครับ โอเค ไอ้หลักครับ
อ้าวเอามาชี้เข้าหาตัวเองทีละ
อ่า หาเรื่องตัวเองด้วย ดำเลยลูก เอาสีขาวลงก่อน ขาวลงก่อนแล้วเอาเอาเอาแดงทับ
ได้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 
ได้ได้เรื่องสนบอกตาลเถอะ
<laughs>
<laughs> ตาลชอบ อืมเบาลูกค่อยๆดิ เปลืองปูนสี อืม พอลูกพอ โอ้โห ลูกแทบพ่นแทบหมดเลย ทีเดียวเลยลูก แนว โอเค พอลูกอย่าจี้พ่นพ่นให้กระจาย โอเค
อ่าอะไรย้อยเหมือนเลือดเลยค่ะ
อืม อือฮึ พ่นเพื่อแม่อีกแม่เอ้ย <laughs> แม่เป็นเสาหลักสิบแล้ว
ใช่ค่ะพูดถูกต้องแล้วค่ะแม่เสาหลักครอบครัวแล้วค่ะนั่นแหละค่ะถูกต้องค่ะ
โคตรอะไรเข้านะ
<laughs>
กระจุกเดียวเองไง ไหลด้วย
ก็บอกไว้
ไม่แดงเลยอะ
<laughs> อ่ะพอแค่ได้แล้วเปลืองเปลืองพอแล้วพอนั่นก็
เห็นไหม พ่อโน้ตของมัน
นั่นไอ้โน้ตพ่นก็แทบจะหมดเกาะป่อง
มันพ่นอยู่ที่เดียวไง มันพ่นอยู่ที่เดียว
เออดูดูเทคนิคไว้ลูกเทคนิคอะเออ
มันไหลไง
อ่ะไป <laughs> น้ำลายยายไล่ย้อย ฮัลโหล
เอาสีขาวลองพื้นนะครับ
พี่ข้าวลงพื้น
อันนี้ดำดำ
เนาะเอาดิ พ่นนะ ครบแล้วนะคะสี่หมุดนะคะ แปลงนี้ห้าสิบเอ็ดตารางวานะคะสองแสนหกหมื่นบาทนะคะ
เขียนเลขสามเลย
แปลงนู้นนะคะห้าสิบสองตารางวา ล็อกที่เก้านะคะสองแสนหกหมื่นเหมือนกันค่ะ นี่มาทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้วนะคะ
ตรงแนวปะเนาะ
ใครจะมาจับจองก็มาค่ะ
เดี๋ยวแนวไหม พวกมุดที่ไหนอ่ะ อันนี้เจอเจอเลข เจอเลขนะ
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อ้าว น้องตาลสรุปทีลูก เนาะ สรุปทีลูก
ห้าสิบเอ็ดตารางวานะคะ ก็สองแสนหกหมื่นบาทนะคะ แล้วก็จะมีที่ถัดไปอีก กี่แล้วคะ
ห้าสิบสองถัดไปหกล็อกค่ะ
หก หกล็อกหกล็อกห้าสิบสองเหมือนกันนะคะ ห้าสิบสองก็สองแสนหกหมื่นเหมือนกันนะคะ
อืม
ก็แล้วแต่ใครเลือกสะดวกนะคะใครสะดวกเลือกแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะคะ ก็ที่ราคาเท่ากันนะคะ <laughs> ที่ไม่เท่ากันนะคะ
ขาดแค่วาเดียวค่ะ
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ
สรุปนะครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็หาหมุดเกอง่ายๆครับ ก็วัดมาพอดีเป๊ะครับ
อืม โอเค เก่งมาก
อาจจะคลาดเคลื่อนแค่ประมาณแค่นี้ครับ
อืม
ห้าเซน
มันเป็นงานละเอียดนะ
เนี้ย นะ
ใช่
งานวัด
ใช่ครับ
ที่เป็นงานละเอียดนะคะ
รายละเอียดนะครับ
ต้องคนละเอียดนะคะ ถ้าไม่ละเอียดก็คือ
คือมันจะขาดนิดหนึ่งเงี้ยครับ
พลาดได้อ่ามันจะพลาดได้นะคะ แต่เราเอาชัวร์นะคะ เห็นไหม
ก็ให้เจอหมุดเดิมก็คือ
เจอหมุดเดิม
ที่ช่างเขาวัดไว้ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ต้องเอาตามนี้ครับ ไม่ต้องขยับ
ค่ะ ตามของเขาไปเลยนะคะ นี่นะคะ เจอหมดทุกหมุดนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ อ่า บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้น้องตาลด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ค่ะ กดไลค์อย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ ก็ฝากติดตามช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดแชร์ไปด้วยค่ะ ให้เพื่อนๆเขาได้รับรู้นะคะ ว่ามีที่ชะอำมีที่ถูกๆนะคะ ก็สามารถไปดูที่จริงได้นะคะ ก็มาดูกันที่จริงๆเลย อะไรแบบดูหมุดดูอะไร พาดูหมดค่ะ จะเอาแบบแนวไหนล่ะ สองร้อยตารางวาก็มีค่ะ หนึ่งไร่
อืม
สี่ไร่ ห้าไร่ สิบไร่ก็มีหมดนะคะ
อืม
แต่ก็ราคาก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็
อยู่ที่โซน
ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครชอบแนวไหนสามารถบอกน้องตาลได้นะคะ มาวันเดียวก็น้องตาลพาไปทั่วได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าขอแค่ชอบอยู่ใน
ค่ะ แค่บอกเราอะ
ใช่ อยู่ในอำเภอชะอำนะคะ เรามีหมดนะคะ
จริงๆแล้วบอกงบเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ราคาเจ้าของอยู่แล้วอะ
ใช่
บอกงบเรามาว่าเออมีงบห้าแสน
ใช่ค่ะ
เราจะได้เออ พามาแปลงไหนที่มันเป็นห้าแสนนะคะหรือมี
ห้าแสนก็จะอยู่ในว่า แปลงนั้นน่ะจะเนื้อที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืม หรือว่าจะสองแสนห้า
นะคะ
สองแสนหกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีงบเท่าไหร่ก็บอกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เราจะได้หาเตรียมถูกนะคะไปะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มา